รายการเราเนี่ยเป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันหายดูกันอย่างดีเลยดูกันอย่างเดียวปิดกั้นกันมองเห็นเลย หลิวล้อสสในสภา พรรคฝ่ายรัฐบาลก็โวยวายใหญ่แล้วเมื่อวานนี้ผมดูไอ้อะโวยวายด่าสสก้าวไกลว่าไอ้หนู คือคำว่าไอ้หนูนะครับไม่ว่าคุณจะแก่เฒ่าแค่ไหนนะอย่าไปเรียกใครนะครับ มันเป็นการเหยียดหยามเขานะครับว่าไอ้นี่มันเด็กเมื่อวานซืนนี้ เพราะนั้นคำว่าไอ้หนูไม่ว่าคุณจะแก่มากน้อยแค่ไหนอย่าไปเหยียดหยามเขา เป็นคำพูดที่ไม่สุภาพและเป็นการเหยียดหยามคนอื่น นะรังสิมันต์โรมเมื่อวานนี้พูดได้ชัดเจนครับ เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเหมือนกันอย่ามาเรียกสสที่อายุน้อยว่าไอ้หนูนะครับเป็นคำที่ไม่สุภาพนะครับ นะเพราะฉะนั้นอย่าไปใช้คำพวกนี้นะครับเป็นคำเหยียดหยามนะไม่ใช่เอ็นดูนะครับมันคือการเหยียดหยามเขาว่ากูนี่แก่แล้ว ผ่านโลกมาฉลาดกว่ามึง นะส่วนมึงอายุแค่20กว่ามึงเป็นแค่สสสมัยแรกสมัยสองกูเป็นสสมานานแล้วคำพูดพวกนี้เป็นการเหยียดหยาม เมื่อวานนี้ครูมานิตเนี่ย พรรคเพื่อไทยพูดคำนี้แล้วก็โรมรังสิมันบอกให้ถอนนะครับมันเป็นการคำพูดที่เหยียดหยามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมีศักดิ์และสิทธิ์เท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นก็ฝากท่านนายกทักษิณนะครับท่านเป็นเจ้าของพรรคตัวจริง ท่านนายกอุ๊งอิ๊ง ท่านนายกเศรษฐา ตอนนี้เรามี3คนนะนายกท่านนายกปูกำลังจะมาช่วยบอกคุณครูมานิตว่าอย่าใช้คำพูดที่เป็นการเหยียดหยามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยกันนะครับไอ้หนูอย่างเงี้ยไม่ควรใช้นะครับ อย่าไปเรียกใครว่าไอ้หนูนะไม่ว่าคุณจะแก่ขนาดไหนมันเป็นคำที่เหยียดหยามนะครับไม่ใช่เอ็นดูนะเหยียดหยามเด็กเมื่อวันซืนนี้ นะครับอันนี้ไม่เหมาะสมนะฮะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็จะมาจัดขับไล่หมออ๋องออกจากประธานจากรองประธานสภาคนที่หนึ่งหมออ๋องก็ทำหน้าที่ถูกต้องนะครับ ก็ในเมื่อเราเป็นนายกรัฐมนตรีเรามีหน้าที่ลงนามในกฎหมายผ่านมา6 เดือนคุณไม่ลงนามวันๆเอาแต่ลงพื้นที่หาเสียงแล้วก็เดินทางไปต่างประเทศ หน้าที่ที่กฎหมายกำหนดนายกต้องลงชื่อในกฎหมายการเงินแต่กลับไม่ลงชื่อ เมื่อไม่มีกฎหมายก็ไม่มีเครื่องมือในการพัฒนาประเทศ ไม่มีเครื่องมือในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีเพราะมันเป็นกฎหมายการเงินนายกต้องลงนามแต่กลับไม่ลงนาม นะเขาก็เลยเป็นไงก็ต้องไปถามที่ว่ามันติดขัดอะไร นะไม่ว่างเพราะงานเยอะต้องลงพื้นที่ได้รับโทรศัพท์ครับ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  นายครับวันนี้จะให้ผมลงที่พื้นที่ที่ไหนครับ มึงลงไปเลย7พื้นที่ คือนายกเนี่ยมันเป็นผู้บริหารสูงสุดของประเทศไม่ใช่มีหน้าที่ลงพื้นที่ตอนนี้เขายังไม่ยุบสภาหาเสียงทำเหมือนกับว่ากำลังจะยุบสภาหาเสียง นะครับนะคือการลงพื้นที่ก็คือการหาเสียงอันนี้ฝากไว้ ไอ้หน้าที่หลักๆเนี่ยท่านนายก ช่วยเอาใจใส่หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมมาว่าท่านนะครับ ท่านมีหน้าที่ตามกฎหมายนะครับต้องลงนามในกฎหมายทางการเงินครับ6 เดือนแล้วครับ6 เดือนแล้วครับยังไม่ลงเลยครับท่านรออะไรอยู่มัวแต่ลงพื้นที่ท่านไม่ว่างอะลงชื่อทันที นะสภาผู้แทนราษฎรเขาจะได้เอากฎหมายพวกนี้ ไปถกไปเถียงกัน นะครับ ฝากด้วยนะครับท่านนายกครับ วันๆเนี่ยลงแต่พื้นที่หาเสียงอย่างเดียวนะครับ นะฝากด้วยผมเนี่ยรักท่านนายกเศรษฐามากท่านเป็นคนเก่งมากครับ แต่เสียอย่างเดียวท่านไม่ลงนามในกฎหมาย หน้าที่ของท่านนะท่านช่วยทำด้วยหมออ๋องก็เลยต้องบุกไปอ่ะ นะต้องบุกไปครับ อันนี้ก็เรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะ นะครับเรื่องการลงพื้นที่เนี่ยนะเบาๆบ้างก็ได้นะครับ นะเบาบ้างนะครับ นะก็ฝากพี่น้องประชาชนให้ทราบ นะ แล้วก็ เรื่องหมาแก่คุณดนัย เรื่องหมาแก่คุณดนัยเลิกจัดรายการเนี่ยไม่รู้เพราะอะไรนะแต่ที่คุณหมาแก่หรือคุณดนัยเนี่ย แจ้งให้ทราบคือปัญหาสุขภาพ นะครับนะผมก็รู้จักคุณดนัยนะ ก็เคยคุยกันหลายครั้งและออกรายการกันหลายครั้งคุณดนัยเป็นคนเก่งนะ แล้วก็เป็นคนพูดจารุนแรงโดยเฉพาะการวิพากษ์วิจารณ์ใครก็แล้วแต่รุนแรงเลย นะครับนะวิจารณ์การเมืองวิจารณ์ผู้มีอำนาจเนี่ยแกรุนแรง แกพูดจาขึงขังจริงจังแล้วแกก็วิจารณ์รัฐบาลอะไรกันแรงแต่เราไม่รู้ว่าเหตุที่แกไม่ได้จัดรายการเนี่ยเพราะอะไรคือโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าเราจะเลิกจัดรายการเนี่ยไม่ว่าปัญหาสุขภาพหรืออะไรเนี่ยเราก็น่าจะแจ้งล่วงหน้าแต่เราไม่รู้ว่าแกไปเจอตอหรืออะไรยังไงเราไม่ทราบอันนี้ผมไม่ทราบก็ไม่กล้าวิจารณ์ ไม่กล้าวิจารณ์นะครับนะแต่ผมก็ชอบและเป็นแฟนคลับคุณดนัยคนหนึ่ง แกพูดจารุนแรงอ่ะ นะแกแรงๆอ่ะแกไม่กลัวใครอ่ะ นะวิจารณ์ชาดาก็จนชาดาโทรเข้ามาด่านะ วิจารณ์ใครต่อใคร นะบางคนก็บอกว่าแกรับใช้บิ๊กโจ๊กอะไรต่างๆนะ แต่ถามว่า บิ๊กโจ๊กกับคุณดนัยสนิทกันไหมสนิท นะบิ๊กโจ๊กเวลาเขาจะให้สัมภาษณ์ใครเนี่ยเขาก็เลือกดนัยอันนี้เรื่องจริง เพราะว่า คุณโจ๊กกับคุณดนัยสนิทกันอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกใครก็รู้เห็นชัด นะครับเห็นชัดเลยคุณโจ๊กเวลาจะให้สัมภาษณ์ก็ให้สัมภาษณ์คุณดนัยเพราะอะไรเขาสนิทกัน เพราะยังไงดนัยก็คงจะต้องชงหวานให้คุณโจ๊กหรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบ ก็นะ เพราะคุณโจ๊กก็เลือกคุณดนัยส่วนมีคนกล่าวหาว่าคุณดนัยไปรับเงินรับทองอะไรนี่ผมไม่ทราบนะ ผมก็ไม่เคยไปกล่าวหาใครมันไม่มีหลักฐาน นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้อง ประชาชนเพื่อทราบ บิ๊กโจ๊กจะติดคุกไหม อ๋อบิ๊กโจ๊กจะติดคุกเรื่องอะไรครับพนันออนไลน์ฟอกเงิน มินนี่หรือครับ นะครับ คืออย่างนี้บิ๊กโจ๊กจะติดคุกหรือไม่มันอยู่ที่ศาลนะ นะไม่ใช่อยู่ที่ตำรวจไม่ใช่อยู่ที่รองเต่า นะคดีบิ๊กโจ๊กและคดีลูกน้อง8คนที่ถูกกล่าวหาพัวพันพนันออนไลน์ มาตรา157 149ตอนนี้ปปช.เขาก็มีมติชัดเจนแล้วนะครับ ว่าเขาจะทำเอง นะไม่ส่งเรื่องกลับมาที่ตำรวจ นะครับก็คือปปช.จะทำเองอ้างว่าโจ๊กยศใหญ่ นะปปช.ทำเอง นอกจากทำเองแล้วปปช.ยังสร้างเซอร์ไพรส์โดยการดึงคดีที่ตำรวจลูกน้องโจ๊กอีก8คน นะที่สอบสวนกลางทำอยู่ดึงกลับหมดครับมาทำเองหมด พอดึงสำนวนจากตำรวจเนี่ยลูกน้องโจ๊ก8คนกลับมาพร้อมกับ ไม่ส่งสำนวนคดีโจ๊กกลับไปให้ตำรวจมันก็ทำให้สอบสวนกลางก็ผิดหวังครับDo you want me เห็นนะเขาทำกันก็เลิกเลยครับ แล้วก็ทำมานานแล้ว แต่ที่ทำหนักๆนี่ประมาณปีกว่าใครๆก็รู้หมดนะตำรวจก็เดินผ่านยิ้มหวานเลยผมก็ไม่รู้ว่าตำรวจ แถวลุมพินีแถวตำรวจตม.ไปใช้บริการมั้งเปล่า ไปกดกิ่งหนิ่งน้อง หนิ่งน้อง ออกมาก็เสียไป 3,000 ทะเลาะกันก็เรื่องสตังค์นี่แหละครับ ระหว่าง 1,500 กับ 3,000 ก็ทะเลาะกันไปทมานะดังไปทั่วโลกอับอายขายขี้หน้าเขา นี่คือประเทศไทยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสวรรค์สำหรับคนที่อยากจะทำอะไรที่มันแบบ ไม่ค่อยถูกกฎหมายเทาๆเนี่ยมาเมืองไทยเนี่ยมันดีมันไม่มีโดนจับหรอกครับ พอโดนจับก็May I see your passport may ฮะขอดูหนังสือเดินทางหน่อย อ๋อไม่มีนะครับ มีอยู่ 1,500 โอเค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  เห็นนะ หนังสือเดินทางไม่มีใบอนุญาตทำงานเนี่ยไม่มีครับมีแต่เงิน นะเอาเงินไปอย่างเงี้ยเขาว่ากันเขาลือกันนะผมก็ไม่เชื่อหรอกผมก็ไปรู้ว่าเจ้าหน้าที่หน่วยงานไหนก็รับตังค์ เขาก็รู้แล้วไอ้นี่ไม่มีใบอนุญาตไอ้นี่เป็นนักท่องเที่ยวกระเทยนี่เข้ามาท่องเที่ยว จะมายืนขายบริการอยู่ปากซอย11ได้ยังไงล่ะ Welcome to Thailand you want me Okay how much เห็นนะ คือเมืองไทยเนี่ยนะ มันไม่ต้องมีใบอนุญาตไม่ต้องอะไรนะครับทำผิดกฎหมายทำกันเปิดเผยไม่ต้องหลบซ่อนหรอกครับเหมือนพวกขายยาแถวแถวย่านนั้นมันก็ขายกันเดินก็เลิกครับตำรวจไม่เห็นนะตำรวจหูตาไม่ค่อยดี นะตำรวจมีน้อยเดินแล้วไม่เห็นตำรวจไม่รู้ยังไม่ได้รับรายงาน ยังไม่ได้รับรายงานนี่ครับประเทศไทยเราน่าอยู่ครับเพราะฉะนั้นพวกที่ทำผิดกฎหมายก็ชอบมาครับ นะก็เหมือนอยู่ที่ภูเก็ตเห็นไหม อย่าเพิ่งภูเก็ตแล้วนี่ก่อนนะ ก็ปรากฏสุดท้ายตีกันไปตีกันมาครับ เริ่มต้นกระเทยฟิลิปปินส์ก็ตีกระเทยไทย พอสักพักกระเทยไทยก็ยกพวกไปรุมกระเทยฟิลิปปินส์ นะสื่อมวลชนพี่น้องโซเชียลก็เชียร์กันใหญ่ให้แม่งตีกัน นะแต่ภาพพจน์ประเทศชิบหายเลย ผมไม่เห็นมีใครรับผิดชอบ นะการใช้ความรุนแรงนักการเมือง น้องอุ๊งอิ๊งก็บอก ยกนิ้วโป้งให้เลยนะ ท้าทายระบบกระเทยไทยน้องอุ๊งอิ๊งว่าที่นะนายกและว่าที่นายกของประเทศไทยก็บอกว่ายกนิ้วให้เลย ท้าทายระบบกระเทยไทย ก็โดนด่าโดนอะไรก็ไปก็เหมือนกับสนับสนุนความรุนแรงนะครับ เราไม่ควรสนับสนุนความรุนแรงนะผมเห็นแล้วผมก็มัน ก็มองแบบเรื่องบันเทิงแต่มองลึกๆแล้วข่าวมันไปทั่วโลกครับ ข่าวมันไปทั่วโลก มันไม่ได้กระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรอกแต่มันเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยกระเทยไทยกระเทยฟิลิปปินส์ทะเลาะกันเรื่องอะไรขายบริการ นะเป็น